เขาเริ่มจับแนวทางของเขาได้เขาเล่นเขากลับมาเล่นระบบ สี่ สาม สาม อามาโต้พี่ดูตัวผู้เล่นแล้วก็ดูวิธีการเล่นเขาเนี่ยเอ่อในเรื่อง position ในการยืนระยะห่างทุกอย่างมันลงตัวมากต้องต้องชื่นชมด้วยไปดูสถิติ
อืม
สามสี่ เกมย้อนหลังสิไม่ได้แพ้ใครเหมือนกันเริ่มดีขึ้น
เออ
ตอนเนี้ยมันสมบูรณ์แล้วแล้วก็เหมือนกับอามาโต้เขาได้ทำบอลที่เขาได้ซ้อมมาตอน pre-season ละ
อ่าแล้วคนหนึ่งที่ฟอร์มดีคือออสมันโซ
ใช่ พี่เช็คเลยมันคือใครวะเขาเป็นลูกครึ่งแอฟริกาสวีเดนเลยสัก
อ่า
เออ
อย่าง
อ่
เออใช่ใช่
อะไรสั
า
ใช่ใช่ครับ
กอย่าง เป็นนักเตะที่พี่ชอบและต้องการมากพี่คุยกับสตาฟอยากได้นักเตะคนนี้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วละออสมันโซเก่งมากเขาปรับวิธีการเล่นมาช่วงแรกเขารวนไปหมดเลยสาม
อืม
ห้า สอง สาม สี่ สอง หนึ่งสี่อะไรก็ไม่รู้
คือเปลี่ยนไปเรื่อยเลย
ใช่ใช่
เขาเริ่มจับแนวทางของเขาได้เขาเล่นเขากลับมาเล่นระบบ สี่ สาม สาม อามาโต้เขาวางระบบพี่ดูตัวผู้เล่นแล้วก็ดูวิธีการเล่นเขาเนี่ยเอ่อในเรื่อง position ในการยืนระยะห่างทุกอย่างมันลงตัวมากต้องต้องชื่นชมด้วยไปดูสถิติ
อืม
สามสี่ เกมย้อนหลังสิไม่ได้แพ้ใครเหมือนกันเริ่มดีขึ้น
เออ ก็
เห็นด้วยครับ
ก็ยุอ่าสุโขทัยห้าเกมหลังสุดแพ้นัดเดียวนะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็คือเก็บนัดหนึ่งแต้มหนึ่ง
สามแต้มด้วยอืม
สามแต้มบ้างเก็บเก็บไปเรื่อย
ครับ
แล้วคนหนึ่งที่ฟอร์มดีคือออสมันโซ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่
เอมาโก้คานู
<laughs> คอยเก็บบอล
อืม
คอยพักบอลคอยเขาเรียกอะไรคอยแบบ
เออ
คอยเป็นเป็นตัวเป้าอ่ะอ่าคอยเป็นคอย
ไม่แล้วเขาไปกับบอลดีนะ เหมือนก็ไม่มีความเร็วแต่ก็ไปไถไปเรื่อยๆนะ
ใช่ และจุดหนึ่งคือพอมันมีหน้าแบบเนี้ยอ่าในฐานะโค้ชพี่ตงพอมีหน้าเก็บบอลพักบอลได้ที่เหลือข้างหลังเล่นง่ายไหมพี่
ครับ เอาพี่บอกเลยนะออสมันโซเนี่ยเป็นนักเตะที่มาเล่นในเมืองไทย เอ่อที่ที่สุโขทัยอ่ะพี่เห็นนะโอ้ยตัวนี้มัน พี่เช็คเลยมันคือใครวะเขาเป็นลูกครึ่งแอฟริกาสวีเดนเลยสักอย่าง
อ่า
เออเออใช่ใช่
อ่า
อะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ครับ
เป็นนักเตะที่พี่ชอบและต้องการมากพี่คุยกับสตาฟอยากได้นักเตะคนนี้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วละออสมันโซเก่งมากเอ่อเป็นคนที่สูง
อืม อืม
ผอมแล้วก็การใช้เท้าก็ดี
อ่า
แล้วก็คล่องตัวด้วยอืม
เออก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มาถูกที่ถูกเวลานะ
ครับ
ในช่วงเวลาห้านัดล่าสุดของสุโขทัยนะ
ครับ
แต่ทางฝั่งของสุโขทัยอ่ะพี่ธงบอกดีขึ้นเลยเพราะว่าตัวมันกลับมาแล้วผมก็เล่าในช่องทางของตัวไปมันไม่มีหรอกบอลอะไรที่มันซวยขนาดนี้เลซิโอเจ็บเสร็จปุ๊บพอเลซิโอกลับมาไอ้กองหน้าไบโลวิชเมียเมียท้องเอาไปดูเมียคลอดเสร็จกลับมาไอ้โคไอ้อาราอิตัวญี่ปุ่นลูกเป็นไวรัสไปโดนยุงกัดไม่มีวัคซีนที่ประเทศไทยต้องต้องไปเข้า
อ่า อืม อ่า อืม อืม อ่า
ไอ ซี ยู อะไรเงี้ยมันก็จะขาดตัวขาดตรงนี้มาสุดท้ายเนี่ยตอนเนี้ยมันสมบูรณ์แล้วแล้วก็เหมือนกับอามาโต้เขาได้ทำบอลที่เขาได้ซ้อมมาตอน pre-season ละ
อ่า
ใช่
อย่างที่พี่ธงบอกมันเลยกลายว่าเดี๋ยวจะได้เห็นทรงที่แบบแผนมันจะเริ่มนิ่งละ
อืม
อ่า
อ่าประมาณนั้น
โอเคโอเค
ครับ